ไปเลื่อนเวยป๋อนะคะ แล้วก็ไปเห็นโพสต์โพสต์นี้นะคะ ซึ่งเจ้าของโพสต์เนี่ยก็เป็นคนจีน เขากำลังวิจารณ์คนไทยว่า คนไทยอะไม่ไว้ใจคนจีนนะคะ แล้วก็รู้สึกว่ามีความชาตินิยมที่แรงเกินไป แล้วก็ยกตัวอย่างเหตุการณ์ประกอบนะคะ ซึ่งเป็นเหตุการณ์จริงเนาะเพื่อแสดงว่าคนไทยอะมองคนจีนในแง่ลบจริงๆ ซึ่งเขาเขียนไว้ว่า泰国人实际上隐含着对外国人แล้วก็วงเล็บ中国人的不信任แปลก็คือ คนไทยอ่ะในความเป็นจริงแล้วก็แอบมีความไม่ไว้ใจชาวต่างชาติอยู่นะ โดยเฉพาะคนจีน泰人认为中国人是电信诈骗的罪魁祸首คนไทยคิดว่าคนจีนเป็นตัวการใหญ่ของแก๊งคอลเซ็นเตอร์因此对泰国银行禁止解冻中国人账户是举双手双脚赞同的ดังนั้นเมื่อธนาคารไทยอายัดบัญชีของคนจีน คนไทยก็เห็นด้วยเป็นอย่างยิ่ง泰国人的民族情绪事实上是非常严重的ในความเป็นจริงแล้วความรู้สึกชาตินิยมของคนไทยนั่นนะมันรุนแรงมาก我有个朋友，有个泰国妹子倒追他ผมมีเพื่อนคนหนึ่งแล้วก็มีสาวไทยคนหนึ่งอะจีบเขาก่อน但有一天喝咖啡时，他表达泰国人的民族主义是不是过激了แต่วันหนึ่งขณะดื่มกาแฟอยู่อะเขาอะก็พูดกับผู้หญิงคนนั้นว่าชาตินิยมของคนไทยอะแรงเกินไปหรือเปล่า泰妹当场翻脸你不喜欢可以滚啊สาวไทยคนนั้นก็โมโหขึ้นมาทันทีแล้วก็พูดว่าไม่ชอบมึงก็ไสหัวไปสิ我修改了一两个字眼以体现情绪ผมแก้คำพูดบางคำเล็กน้อยนะเพื่อให้เห็นภาพแล้วก็อารมณ์มากขึ้น足足过了两周，妹子看在钱的份上又联系他ผ่านไปสองสัปดาห์เต็มๆ สาวคนนั้นอ่ะก็คือเห็นแค่ว่าเขามีเงินใช่ไหมก็เลยกลับมาติดต่อเขาอีกครั้งหนึ่ง นี่ก็จะเป็นเนื้อหาทั้งหมดที่คนจีนคนนี้เขาได้โพสต์ลงในเว็บนะทุกคน ถามไมค์ว่าคนไทยเป็นคนที่ชาตินิยมไหมไมค์คิดว่าไม่ขนาดนั้นนะแล้วก็ไม่ได้รุนแรงด้วย ที่เขาบอกว่าธนาคารไทยอะอายัดบัญชีคนจีนโดยที่คนไทยอะก็เห็นด้วยไมค์คิดว่าอันนี้มันเป็นสิ่งที่ควรจะทำเพราะว่ามันเป็นการปกป้องประชาชนในประเทศของเขา ถ้าสมมติว่าคนจีนน่ะมีบัญชีธนาคารไทยใช่ปะแล้วไม่รู้ที่มาที่ไปของเงินน่ะมันอาจจะทำให้เกิดปัญหาสำหรับคนในประเทศเขาก็ได้ ส่วนที่บอกว่าสาวไทยโกรธแล้วก็บอกว่าถ้ามึงไม่ชอบก็ไสหัวไปสิ ตรงเนี้ยไม่สุภาพจริงๆ แต่ว่าสำหรับไม้คำถามคือมันก็ไม่ได้รุนแรงอะไรขนาดนั้น เราสามารถใช้คำตอบที่สุภาพนุ่มนวลกว่านี้ในการตอบได้ แต่ก็อย่างที่บอกอะคุณไม่สามารถใช้คำพูดของผู้หญิงคนนี้คนเดียวมาตัดสินคนไทยว่าเขาชาตินิยม สุดท้ายอยากจะบอกว่าสาเหตุที่คนไทยชาตินิยม หรือว่าคนไทยไม่ค่อยไว้ใจชาวต่างชาติอะคือมันเป็นสิ่งที่ปกติมาก ไม่มีประชาชนประเทศไหนที่เขาจะไว้ใจชาวต่างชาติมากกว่าประเทศตนเอง